สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมในโคตระโปรดักชั่นนะครับผม <coughs> วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft นะฮะ ก็นั่นแหละนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยนะฮะ ก่อนอื่นแล้วฮะใส่ชื่อโลกครับผม เราก็ใส่ไปเลยนะฮะ ใส่อะไรไปก็ได้ครับผม โอเค โหมดผมจะเล่น Survival ก่อนนะฮะ ส่วนสูตรนี่ผมจะเปิดนะฮะเผื่อนะฮะจำเป็นจริงๆนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็ generate โลกก็เป็น default ครับผม bonus chest ไม่เอาดีกว่านะ <laughs> เอาดีกว่านะครับผม แล้วก็ creative new world เลยนะฮะ ซีนี่ปล่อยให้มันสุ่มไปนะครับผม <coughs> เพราะว่ามันไม่จำเป็นอยู่แล้ว จริงๆเราจะใส่อะไรไปก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมันก็สุ่มให้อยู่ดี ถ้ามันถ้าอย่างสมมติ เอ่อมันต้องเป็นเวอร์ชันเดียวกันด้วยนะฮะ นี่สมมติเครื่องนี้ใช้ seed หนึ่ง แล้วโผล่มาเจอบ้าน เอ็น พี ซี เลย อีกเครื่องหนึ่งนะฮะ ใช้ seed หนึ่งนะครับผม มันจะเหมือนกันฮะ เหมือนกันทุกอย่างนะครับ แต่ว่าต้องเป็นเวอร์ชันเดียวกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ปล่อยให้มันโหลดก่อนนะฮะ โอเค ปรับ เอาเป็นนี่ สี่ช้าง หนึ่งร้อยสาม เอฟ พี เอส แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวนี่ฮะ ว่าแล้วมันต้องมีกล่อง ชุบปุ๊บ อ่า ดูของครับ เยี่ยมมากนะฮะ โอเค เดี๋ยวเก็บ torch ก่อนนะครับ เอาอันนี้มาไว้อันแรกเลย อันนี้ไว้อันที่สองนะฮะ นี่มีอาหารให้ด้วยนะฮะ ขุดกล่องไปด้วย โอเค มาเราก็ต้องตัดไม้เลยนะฮะ น่ะ เรียบร้อย getting wood นะฮะ ไม่รู้ว่าไออันนี้จะเก็บมาทำไมนะครับ เอ่อ เฮ้ย หมา เฮ้ย นั่นมันหมานี่หว่า โอเค เมื่อกี้ผมเปิด เปิดโทรศัพท์ก่อนนะฮะ โอเค เรียบร้อย เผื่อมีคนโทรมานะฮะ เผื่อแม่โทรมานะฮะ จะได้ไม่โดนด่านะฮะ โอเค เราตัดก่อนนะครับ ตัดต้นไม้ครับไปเรื่อยๆครับผม สำหรับเล่น Minecraft ในชีวิตจริงนะ เราก็ต้องมีไม้นั่นแหละนะครับ ทุกอย่างในสมัยก่อนนี่สร้างขึ้นจากไม้ แทบทุกอย่างนะ บ้านก็สร้างจากไม้ครับ ไอ้นั่นก็สร้างจากไม้ทุกอย่างเลย บ้านสร้างจากไม้ อุปกรณ์เครื่องใช้ก็สร้างจากไม้เช่นกันนะครับ ผมจะตัดแค่ไม้โอ๊กนะฮะ ไม้อย่างอื่นนี่พยายามจะไม่ตัด นี่ไม้เบิร์ดอย่างเงี้ยไม่ตัดนะครับ เพราะว่า ผมว่าไม้สีเนี่ยสวยละเป็นมาตรฐานเลย ไม้เป็นมาตรฐานเนี่ย เป็นไม้อันไม้ชิ้นแรกของ Minecraft นะฮะสำหรับไม้อันนี้ ส่วนไอ้พวกเนี้ยมันจะเพิ่มกันมาเนี่ยไม้อย่างเงี้ยมันจะเพิ่มมา แล้วสีมันจะเป็นสีขาวนะสำหรับไม้นี้เดี๋ยวเก็บไว้มั่งดีกว่านะฮะ แต่ขอตัดไอ้นี้ไปให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จริงๆแล้วไม้ทำเครื่องมือเครื่องใช้เนี่ยใน Minecraft เนี่ยใช้ไม้ไหนก็ได้ แต่ว่าผมว่า ถ้าจะไปสร้างบ้านเนี่ย สีนี้ดีกว่าฮะเพราะว่าไม้เนี่ยมันหาได้ทั่วไปไง ถ้าเป็นไม้เบิร์นเงี้ยมันจะเป็นป่าเฉยๆนะครับ โอเคตัดไป เรียบร้อย เดี๋ยว เราหามุมสร้างบ้านนะฮะ คืนแรกเราก็ ผมว่าผมจะอยู่ในถ้ำก่อนนะฮะ หรือว่าจะออกมาสร้างดี เดี๋ยวเดี๋ยวคิดดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะว่าจะสร้างเลยหรือว่า จะออกดูทรัพยากรที่เราได้ก่อนนะครับ ถ้าทรัพยากรเราได้เยอะเราก็จะสร้างเลยนะฮะ ถ้าทรัพยากรน้อยก็ อย่าพึ่งนะฮะโอเคฮะเราเราเกิดปัญหาใหญ่นะก็คือเรา ไม่เจอแกะเลยนะฮะถามว่าทำไมแกะมันถึงสำคัญเพราะแกะเนี่ยสามารถนำมาทำเอาขนมันเนี่ยนะสามารถนำมาทำเป็น เขาเรียกอะไรอะ เตียงได้นะฮะ ก็ดีมากเลยนะฮะเป็นของที่ ดีนะฮะควรที่จะมีนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้จากกลางคืนเนี่ยเป็นตอนเช้าได้ง่ายๆเพราะในตอนกลางคืนเนี่ยจะมี monster นะครับ ทำให้เราเนี่ย นั่นแหละนะฮะ คือมันจะลำบากนะครับ บางที monster มาบุกบ้านเรางั้นน่ะนะฮะก็ ไม่รู้จะทำยังไงกันเลยทีเดียวนะฮะงั้นเลย นะครับแล้วก็ช่วยมาคอมเมนต์ด้วยนะฮะว่าชอบแบบนี้ กับแบบธรรมดาไหนมากกว่ากันแล้วผมก็รู้ครับว่าคุณจะตอบแบบนี้แล้วผมก็จะตอบต่อนะฮะว่าเครื่องผมรับไม่ได้ นะฮะ มันกระตุกเหลือเกินนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเพื่อคนดูฮะผมยอมนะฮะ โอเค แต่ช่างมันก่อนนะฮะเราไปเป็นธรรมดาก่อนนะฮะเรายังไม่ใช่ขนาดหนักนะฮะ โอเคผมว่าทรัพยากรไม้เราพอที่จะสร้างบ้านบนดินได้ละแต่ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือนั่นแหละนะครับทรัพยากรเรายังขาดเตียงอยู่นะฮะแล้วถ้าเราสร้างบ้านแบบเนี้ย มันจะไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ เราเคลื่อนย้ายนี่หมายถึงไงเคลื่อนย้ายนี่หมายถึง แบบออกมานอกบ้านนะฮะถ้าเราอยู่แง่เราในถ้ำเนี่ยเราขยายพื้นที่ได้ ใช่ไหม ผมผมนี่ แหมพูดภาษาไทยไม่เข้าใจผมยังไม่เข้าใจตัวเองเลยนะแล้วใครจะเข้าใจวะเนี่ย นี่ฮะ จริงๆเราหาถ้ำสำเร็จรูปเลยก็ได้นะ เนี่ยแบบเนี้ย เรามายึดเนี่ยที่นี่เป็นที่อยู่เลยก็ได้นะเนี่ย เนี่ยแร่อะไรก็มีเต็มไปหมดเลย เนี่ยข้อดีของการเล่นคนเดียวก็คือนั่นแหละนะครับ มัน มีทรัพยากรเยอะ ถ้าเราเล่นกับหลายคนเนี่ย เออ อันนี้อาจจะสนุกกว่าด้วยนะ คือถ้าเล่นหลายคนเนี่ยจะมีปัญหาคือบ้านมันเกะกะ แต่ว่ามันก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งอะแหละ อู้เหล็กเต็มเลยฮะ ผมว่าแถวนี้ต้องมีพวกเหมืองร้างนะฮะ อาบาดอนนะฮะ อาบาดอนไมน์นะ หรือไม่ก็เป็น เอ่อ อะไรอะ ทางไป ดี เอ็น นะฮะ นะ เขาเรียกอะไรผมก็ไม่รู้อะ ไม่ได้เล่น Minecraft นานแล้วนะฮะ ฐานนี่ตอนแรกๆผมว่า ทุกคนแทบขุดหมดนะฮะ เพราะว่ามันทำให้เกิดแสงสว่างนะครับ มันไม่ต้องใช้ไม้เผาด้วย คือมันใช้แค่เนี้ย อ่ะผมว่า ถ่านเนี่ย ถ้าคุณรวยละ คุณจะไม่ขุดมันเลย ทุกคนแหละครับ คุณจะเบื่อมันเลยอะ เวลาลงเหมืองเนี่ย คุณจะไปมองที่เหล็ก ถ้าเหล็กคุณเกลื่อนบ้านแล้ว คุณก็จะไปมองที่พวก ทองพวกเพชรอะไรอย่างงี้นะฮะ หรือไม่ก็เป็นเลสโตนนะฮะ ไม่ก็เอเมอรัลเลย นะครับ โอเค เดี๋ยวผมออกมาข้างนอกก่อนนะฮะ เดี๋ยวค่อยกลับเข้ามาใหม่ เอ่อ สร้างบ้านเลยนะฮะ อืม เอาจริงๆนะ สร้างเลยดีกว่านะฮะ เพราะว่าถ้าไปขุดอย่างเงี้ยมัน อีกนานนะ ผมอยากได้บ้านนอกป่าฮะ ในป่านี่มันอันตรายนะฮะ ซอมบี้เยอะนะ มันมืดนะครับ มันบังแสงนะฮะ ตอนกลางคืน นะ อ่า เนี่ยประมาณตรงเนี้ยกำลังดี ตรงนี้เลยก็ได้ ข้างหน้าเป็นแม่น้ำ นี่ก็ดีเหมือนกันนะ อาหารนี่ก็แทบไม่ต้องอะไรมาก ก็แค่กลางคืนหาแมงมุมแล้วก็ตกปลาแถวนี้ได้นะครับ โอเค เราก็เริ่มสร้างกันเลยนะฮะ ก่อนอื่นเราก็ขุดลงมาก่อนนะฮะ นี่ครับนะ โอเค อย่างนี้นะครับ ขุดลงมาสักบล็อกหนึ่งนะฮะ แล้วก็ขุดต่อไป โอเคฮะ เจอปัญหาแล้ว เห็นไหมฮะ ปัญหาคือหิน ให้เราใช้ stone pickaxe ขุดมันนะครับ ถ้าใช้มือต่อยเนี่ย เหมือนคุณต่อยหินเนี่ยฮะ มันคงไม่ drop ให้คุณหรอกนะฮะ มันก็จะหักนะ ถ้าหินไม่หักก่อน มือคุณก็จะหักก่อนนะฮะ ต้องอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยว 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 อ่า เนี่ย โอเค แล้วก็ติดตาม channel ไว้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะมีรายการใหม่มาเพิ่ม แทบ ถ้าเดี๋ยวนี้นะ อัพแทบทุกวันนะฮะ เพราะว่ามันว่างแล้วนะครับ ก็พ้นจากภาระงานแล้วนะฮะ ก็มันก็จะว่างขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำให้นะครับ ทำให้ดูนะครับ รายการก็จะน่าจะ อันนี้ spoil ไว้เลยนะ น่าจะเป็นมี How to Minecraft นะ ก็คือจะเป็นบอกพวกแบบสอนวิธีการบอกว่า เอ่อ สิ่งที่หลายคนสงสัยนะครับ สำหรับ Minecraft นะฮะ ก็จะเป็นพวกไม้ทำอะไรได้ เอ่อ แร่นี้มีประโยชน์มีคุณสมบัติยังไงนะฮะ แล้วก็อาจจะมีแอนิเมชันอะไรมากมายนะครับ แต่อีกนานนะฮะ คือถ้าอยากดูแบบทุกอย่างที่ผมคิดไว้ก็อีกนานนะ เพราะว่าเดี๋ยววันหนึ่งก็จะอัพประมาณ สองถึงสาม คลิป หรือไม่อัพเลย หรืออาจจะอัพแค่หนึ่งคลิปนะฮะ โอเค แล้วก็ไม่ใช่มีแค่ Minecraft นะ สำหรับช่องเรานะ Channel เราก็ไม่ใช่มีแค่ Minecraft นะ ก็จะมี .a ด้วยนะฮะ ก็หลายเกมฮะ นะครับ บอกไว้เลยนะฮะ ไม่ใช่แค่เกมเกมเดียว แต่ที่เยอะที่สุดน่าจะเป็น Minecraft เพราะว่า Minecraft นี่มันไม่มีจุดสิ้นสุดเนี่ยฮะ อ้า มืดแล้วฮะ แล้วมืดแล้วเราควรทำยังไงฮะ มืดแล้วเราก็ควรคราฟ นี่ นี่ฮะ อ่า สรุปผมก็ต้องอยู่ในถ้ำเช่นเคยนะฮะ มาปักไว้หน้าบ้าน เอาล่ะครับ เราต้องคราฟประตูแล้วฮะ ประตูคราฟยังไงนะฮะ ให้ดูดีๆนะครับผม ประตูนะฮะ ก็จะคราฟแบบนี้ ถ้าเหมือนช่องประตูเดะเลยฮะ ถ้าคนมีจินตนาการนะก็จะสร้างได้นะฮะ อย่างนี้นะครับผม นี่แล้วก็วางตรงนี้ แล้ววางตรงนี้ครับผม โอเคฮะ เดี๋ยวเอาไอ้ดินมาปิดข้างบนนะฮะ อืม แบบนี้นะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวปิดตรงนี้ด้วยฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับ เดินลงมา จึ๊บ ไม่ลดนะฮะ ปักทอชไว้ตรงนี้ดีกว่า นี่ โอเค เดี๋ยวนะฮะ โอเค ขุดไปนะครับ อืม นะฮะ เอ่อ เดี๋ยว นะครับ ก็ เดี๋ยวจะมีซีรีส์ hardcore ด้วยนะ บอกไว้แค่นี้นะฮะ แต่ขอ Survival ให้จบก่อนนะครับ ก่อนนี้จะเป็น hardcore นะฮะ Survival ถามว่าจะจบยังไงนะฮะ อาจจะเบื่อจบก็ได้นะ หรือไม่ก็อาจจะ ถ้าความสูงสุดเลยนะฮะ ก็ไปล่า Ender Dragon นะครับ ล่า Ender Dragon แล้วจากนั้นเราก็นั่นแหละฮะ สร้างไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับ World นี้ จนกว่าเครื่องจะหาไหม้กันเลยทีเดียวนะฮะ คือ เอ่อ เครื่องพังนั่นเองนะครับ ก็นั่นแหละฮะ กว่ามันจะพังนั่นแหละนะครับ ก็นาน หมายถึงว่า เอ่อ หน้าจอฟ้านะฮะ หรือไม่ก็ไม่ไหวจริงๆนะฮะ กับ อันนี้ผมใช้ Windows เซเว่น นะฮะ ก็น่าจะ ปิดไปแล้วมั้ง ปิดการสนับสนุน Windows เซเว่น ไปแล้วมั้งนะฮะ ก็ Windows แปด กันแล้วนะฮะ ผมก็ยัง Windows เซเว่น กันอยู่เลยนะฮะ ผมนี่จะช้ากว่าคนอื่นเขาเลยนะฮะ จะสังเกตนะใน Channel เก่านะครับ ก็ ทุกคลิปนะฮะ จะเป็น Windows เอ็กซ์ พี นะ ทุกคลิปในหนึ่ง ประมาณเกือบ หกสิบ คลิปอะที่เล่นนะฮะ จะเป็น Windows เอ็กซ์ พี นะฮะ Windows เอ็กซ์ พี จะทำอะไรช้ามากนะครับ ทำให้ผมเบื่อนะฮะ แล้วผมก็ ทำไปทำมาก็ ไป เปลี่ยนจนได้นะฮะ ก็ เสียเงินไปก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ ก็เยอะอยู่ สองร้อยนะครับ สองร้อยนี่แพงนะ บางคนถาม อ่ะ สองร้อยเองเหรอ <laughs> แพงนะครับ สำหรับผม ว่ามันแพงมากเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้กลางคืนแล้วฮะ ก็บรรยากาศกลางคืนนะ จะสวยงามมากนะ ถ้าเรา ปรับเป็นโหมดแบบนี้ นะฮะ เนี่ย บรรยากาศกลางคืนเนี่ย มันจะแบบ ใช่ไหมฮะ นะ เอ่อ โหมดนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ ดี โอ เอฟ ไปเลยนะฮะ มันก็เท่ากันนั่นแหละนะ แต่ว่า เห็นไหมสังเกตที่น้ำนะฮะ อ๋อ โดดลงมา โดดลงมาตรงนี้ก็จะเป็นน้ำเหมือนเดิม ถ้าอย่างเงี้ย เออ โอ้โห สวย สวยไหม คุณว่าสวยไหมฮะ สวยนะ ผมว่านะ โอเค แล้วก็อย่าลืมนะ เดี๋ยว เอ็ม วี เพลงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็จะตามมาเช่นกันนะฮะ เดี๋ยวมันก็จะมีนะ แต่ว่าเพลงอะไรก็ นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งนะ โอเค ผมว่าคลิปนี้เนี่ย น่าจะจบได้แล้วนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ขอจบไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ